เออ หมาเห่าเลยอ่ะ
สวยมาเห่า
มีวิหารด้วย โบสถ์ต่างๆ ดูสถาปัตยกรรมเขาสิ Oh my god Oh my god
อุ้ย
ตายแล้ว เหมือนเมืองไทยเลย แม่กลัว แม่กลัว เหมือนเมืองไทยเลยแม่ เขาบอกว่าอะไร เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้คอนเทนต์แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวเมืองจาฟา เมืองนี้นะคะ อายุ 3,000 ปี เป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ มีวิหารด้วย โบสถ์ต่างๆ ดูสถาปัตยกรรมเขาสิ รถติดมากคุณผู้ชม ใช่ค่ะ มันเป็นเมืองที่รถติด เพราะว่าเป็นเมืองที่มีการท่องเที่ยวสูง Oh my god Oh my god
อุ้ย
ตายแล้ว เหมือนเมืองไทยเลย แม่กลัว แม่กลัว เหมือนเมืองไทยเลยแม่ เขาบอกว่าอะไร
ก็เขาจุบกันไงแม่
หรอ ตายแล้ว เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้คอนเทนต์แบบนี้นะคะ ไกด์บอกว่าที่เนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะเยอะเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะ เพราะว่าเป็นวัน Shabbat day นะคะ แล้วก็รถก็จะเยอะแบบนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นวันเที่ยวอ่ะของคนอิสราเอลนะคะ ให้ทำใจสบายๆ นี่แล้วดูขับรถขึ้นเขากันแบบนี้เลยนะคะตะกี้ก็แบบมีคนแบบว่าไฟกันแล้ว Oh my god บันไดทิฟฟานี่หนึ่ง เวทีชีวิต ที่ฉันก้าวเดินต้องเผชิญกับหนทางไกล เป็นซันโตรินีที่กรีซมาก แต่ว่าก็จะมีความเป็นผสมกับอาราเบียนเล็กน้อยนะคะ ตรงนั้นนะคะก็คือเมืองเทลอาวีฟก็คือเป็นเมืองสำคัญของประเทศอิสราเอลนะคะ ก็คือเป็นเมืองที่เราแบบลงเครื่องบินมา A lot of people misunderstood that Tel Aviv is the capital city of Israel, but it's not like
Yes, it's not really. Lots of people think that. The Israel decided that Jerusalem would be the capital in 1947. That was when the law was passed.
อือฮึ ก็คือเขาบอกว่าที่เราเห็นอยู่ตรงเมืองตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็น <laughs> เมืองเทลอาวีฟนะคะ หลายๆคนเข้าใจว่าเทลอาวีฟเนี่ยเป็นเมืองหลวงของที่อิสราเอลแต่จริงๆไม่ใช่ คือเจรูซาเล็มนั่นเองนะคะ <laughs> ก็ จะเห็นหน้าสไปเต็มๆเลย แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังคงที่จะแบบชอบที่จะอยู่ที่เทลอาวีฟเพราะว่ามีบริษัทมีตึกมีร้านอาหารดีๆ มีออฟฟิศดีๆอยู่ที่เทลอาวีฟนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมืองหลวงที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเมืองหลวงจริงๆก็คือ ที่เยรูซาเล็มนะคะ ต่อให้แบบเยรูซาเล็มเนี่ยจะถูกแบ่งแยกออกเป็นแบบ3 part ฝั่งยิวฝั่งคริสต์แล้วก็ฝั่งอิสลามก็ตามนะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้ประกอบเบื้องต้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าปอเปี๊ยะแปลจากที่ไกด์อาดัมพูดผิดไปตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะปอเปี๊ยะก็อยากจะได้ความรู้ที่ถูกต้องเพิ่มเติมด้วยนะ
From here, the east to the west, in that direction.
โบสถ์ข้างหลังก็คือชื่อว่าโบสถ์เซนต์ปีเตอร์นะคะ ที่เราเห็นมาแต่ไกลเนาะก่อนที่จะเดินมาข้างบนนี้นะคะ ปืนใหญ่เล็งไปที่ big city ตรงนั้นล่ะ มันไม่ดีเลยนะเธอ มีร้านอาหารชื่อว่าอลาดินด้วย ก็คือเป็นทางเดินลงไปใต้ดินตรงนี้เลยนะคะ อลาดินแปลว่าอยู่ในดิน ไม่ใช่ อลาดิน ประตูทางเข้า แต่ว่าบรรยากาศจริงคือตรงนี้ Oh my god ชมวิวทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็ชม big city เทลอาวีฟไปเลยนะคะ แม่ระวังตกนะ ดีกว่าแม่ รอด เมืองเทลอาวีฟนะคะ มองจากเมืองจาฟาค่ะ คุณผู้ชม สถาปัตยกรรมโบราณนะคะ 3,000 ปี
เออ หมาเห่าเลยอ่ะ
สวยมาเห่า
สวยจนหมาเห่า
มาเห่ามาเห่ามาเห่า <laughs> โน้นค่ะ มุมที่สวยที่สุดของจาฟานะคะ เป็นสะพานขอพรนะคะ หรือว่า Wishing Bridge ก็คือให้เราหาราศีของเราให้เจอนะคะ
แล้วก็ไปยืนเหยียบ
มันมี 12 ราศีก็คือให้เราไปยืนเหยียบตรงจุดไหนก็ได้ที่เป็นแบบสัญลักษณ์ของราศีเรา
แล้วก็อธิษฐาน
ให้เลือกราศีที่ตัวเองอยู่อะค่ะ แล้วก็
อธิษฐาน
อธิษฐานแล้วก็เดินไปที่สะพานแล้วก็ปลดปล่อย
ต้องสวดนะโม3จบก่อนไหมคะ
ยืนกับเมฆ
นี่อยู่มังกร
เฮ้ยเรายืนกันหมดทุกคนเลยอะดูสิ
เฮ้ย ดูสิ
อันนี้พฤษภ
ไม่ค่อยงมงายเลยนะพวกเราอ่ะ
มาแล้ว
ดูสิ โอ้ นี่ไม่ใช่แค่คนที่มีความสุขนะ น้องหมูน้องหมาก็มีความสุขกัน เป็นประภาคารหลังแรกของอิสราเอลนะคะ
ใช่ในจาฟ้า
1860เราก็เดินมาถึงใกล้ระดับผิวน้ำทะเลมากขึ้น เนี่ย ก็จะเป็นแบบท่าเรือนะคะคุณผู้ชม ท่ามกลางเมืองเก่าที่มีอายุ 3,000 ปีนะคะ คนเยอะมากคุณผู้ ร้านขายของ เล็กๆ ค่ะราคาคูณ11นะคะเฟ่ตรงนั้นน่ารักมาก ดูสิ เป็นบ้านหลังเล็กๆง่ะ ซิลเวียคาเฟ่ เอามากคุณผู้ชมแสดงว่าอร่อยจริงๆนะ
แม่ซิเวียคาเฟ่คือแถวย่าน
เฮ้ยแต่อยากลองนะกลิ่นหอมเลยนะ
แม่เปียก็อยากกินแล้ว
ใช่มันกลิ่นหอมมากคือที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องกาแฟ
กาแฟค่ะ
ดูทะเลที่นี่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นี่เป็นหาดทรายเล็กๆอยู่ตรงโน้นมีภาษาญี่ปุ่นด้วย อะไรดูมีความสุขนะ น่าถ่าย MV เวอร์มากเลยตรงเนี้ยมีความเป็น street แฟชั่นวิดีโอไหมล่ะ นี่ก็คือพัทยาเลย แหลมฉบังโอ้ street art วันนี้เราจะพามากินอาหารอิสราเอลแบบอิสราเอลอิสราเอลกันนะฮะ วันนี้สไปมาในลุคคุณหนูชาแนล
ในลุคเจแปน
Japan you're so pretty
ลูกสาวท่านทูตแต่ว่าจะไม่โดนแกล้งโดยช่างแต่งหน้า
ทูตอะไรคะทูตอะไรโยมมะข้าวโพดอันนี้คือเราเห็นประจำเลยเนาะ อาหารกักตัวของเราเป้ลงสนามแล้วว่า ลุยแล้วว่า Do you have ปลาทู I would like ปลาทูที่เห็นว่าจะเป็น appetizer นะคะก็คือเป็นแป้งนานไหมเหมือนอินเดียไหม
ใช่ เป็นเหมือนแป้งที่เราแบบไปทานบนเครื่องของอิสราเอลอะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิม
พิซซ่าบนเครื่องมันจะมีความเป็นแป้งพิซซ่านะแต่อันนี้เป็นแป้งที่หอมมากหอมไม่หอมคิดดู
ร้อนด้วย
สไปซ์อะตื่นเลยเพราะได้กินแป้งพิซซ่าโอ้โหมาเติมแบบไม่อั้น คือเขาก็จะกินแบบว่าไม่ไหม้แบบนี้เลยเหรอเกรียมๆอย่างนี้เลย
เกรียมๆครับ
แล้วก็จุ่มแบบนี้นะคะเลยบอกว่าอะไรนะ
ที่อร่อยกว่าอาหารกู้ชายนะพี่ปอเปี๊ยะ
บ้าจริงจริงเหรอ ยังไงแม่ เราจะลองจิ้มกับอันนี้นะเพราะว่ามันดูแบบน่าจะอร่อยที่สุดนะมองจากสายตา ขอลองอีกหนึ่งพี่เมย์บอกว่าอันนี้อร่อยกว่ามีความเป็นอาหารอินเดียอยู่นะ อร่อยกว่าจริงด้วยมันจะมีแบบเครื่องเทศมีความเป็นกระเทียมหัวหอมรากผักชีต่างๆอันนู้นมันจะหวานไปอันนี้คืออะไรคะอุ้ยน่าสนใจ อุ้ยมันจะมีความเนิร์ดเป็นโยเกิร์ต The best ตามอันที่ลองมาอันนี้อร่อยสุด peanut นะคะคุณผู้ชมกับ olive oil สรุปเราชิมไปชิมมาก็คือยังไม่ถึง main course เลยนะคะยังไม่ถึง main dish เราอิ่มกับอันนี้ก่อน ขอลองสีเขียว สีเขียวขมมาก นู่น มีเตาเผาแป้งอยู่ตรงโน้นนะคะ มันเรียกว่าพิต้า เพราะว่าบนเครื่องบินเรากินพิต้าไปแล้วไง แต่เขาบอกว่าพิต้าคืออันจะเล็กกว่า แล้วก็จะหนากว่า แต่อันเนี้ยคือลาฟา ลาฟา เป็น appetizer ของอิสราเอลนะคะ อันนี้ เดนิสมาแล้วค่ะ main course ยาฟายาฟา
Jaffa, Jaffa.
ยาเฟ
Jaffa, Old City Jaffa.
เยเฟ
My name Isa.
อิสา How to say handsome in Israel?
Good.
เยเฟ
Jaffa, Jaffa.
ยาโฟ you are ยาโฟ
แอลแล้วแอลคู่แล้ว
เออ
กูเขินแล้วหนึ่ง
ชมคู่แล้ว
นางเขิน นี่คือปลา sea bass นะคะ เอาไป grill เอาไปย่าง แล้วก็มีมันปิ้งว้าย ที่นี่ก็คือชอบกินเกรียมกันเนาะ นี่ก็เกรียมยิ่งเทคนิคใหม่ เลมอนตัดเลี่ยนนะคะ ต้องทำแบบนี้ ดูออกเลยนะคะว่าพี่บุ๋มกับพี่เมย์ก็คือแบบเป็นสองสาวที่กินอาหาร luxury เป็นประจำนะคะเขาทำกันแบบนี้ ถ้าเป็นปอเปี๊ยะคือจกแล้วนะคะ มาลุ้นกันว่าจะสู้ปลากระพงอันดามันบ้านเราได้เปล่า
อยากซื้อเหมาไป200 ลิตร ใส่ตู้เย็นที่บ้าน
ระวังก้างด้วยนะก้างติดคอไปแล้วหนึ่งจริงๆ อยากหาข้าวเหนียวเวอร์มาก หอมเนยอ่ะ อร่อยเนาะข้าวดีมาก สิ่งหนึ่งที่เขานำกว่าบ้านเรานะ ก็คือข้าว อร่อยกว่าข้าวหมก อร่อยใช่ไหมคะ แบบเออ เออ เออ หัวเราะเออไอเต้า ไอเต้า ไอเต้า โอ้ยเขาอยากกลับมาอีกแล้วไหนไปลองคลี่ทิชชู่ดูซิว่ามีเบอร์โทรศัพท์เขาป่ะ
ไม่มีแม่ เบอร์โทรศัพท์คือไม่ติดต่อกันไม่ได้ด้วย คุยมารู้เรื่อง
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง move ไปที่เมืองเจรูซาเล็มแล้วนะคะ เดี๋ยว vlog หน้าก็จะมาถ่าย vlog ที่เจรูซาเล็มต่อนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูคลิปนี้อีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ